บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ค่ะ
นะลมหายใจของแผ่นดินเนี่ย
อันนี้งานใหญ่เลยค่ะ
เฉลิมพระเกียรติในหลวงครบรอบ 72 พรรษา
ไทยร่วมกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่
การแสดง musical ประกอบวงออร์เคสตรา
พบกับการแสดงเทิดพระเกียรติสุดอลังการด้วยเทคโนโลยีการจัดแสดงระดับโลก
3D Mapping นะมีนักร้องนักดนตรี ลูกหลานชาวบุรีรัมย์กว่า
และกิจกรรมสาธารณกุศลมากมาย
200 ชีวิต ที่ช้างอารีนาบุรีรัมย์นะมีการเตรียมความพร้อมก็
งาน ลมหายใจของแผ่นดิน
คือจัด เต็มที่มากแล้วก็ซ้อมที่มี
พบกับการแสดง 3D Mapping สุดยิ่งใหญ่ตระการ
รัฐมนตรี มหาดไทย ไปซ้อมด้วย
ค่ะ
ตา
นะ
เล่นดนตรีใช่ไหมคะ
แล้วก็มีลุงเนวินไปด้วยนี่วงออร์เคสตราใหญ่
ดนตรีออเคสตราของลูกหลานชาวบุรีรัมย์
นะโอ้โหเนี่ยจัดเต็มนะ
การแสดง musical จากนักดนตรีกว่า
แล้วก็วันก่อนในแฟนเพจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะ นะนำเสนอคลิปนี้นี่
ในลุงเนวิน
การซ้อมเพลงเรามีเราฮะ นี่เป็นเพียงการซ้อมบางส่วนเท่านั้นนะฮะและยังมีการแสดงอีกนะใครสนใจเนี่ยเข้าไป จองที่นั่งได้ ลมหายใจของแผ่นดินนะนี่สแกน QR code นะฮะ ท่านผู้ชมบอกให้ขึ้นไว้นานๆหน่อย ลมหายใจของแผ่นดินต้องไปชมที่บุรีรัมย์นะฮะ
ค่ะ
ที่ตรงสนามฟุตบอล ตอนนี้ก็เป็นเมืองสปอร์ตไปแล้ว แล้วก็จะมีขั้นตอนให้นะทำตามนะทีละขั้นตอนจองที่นั่งเลือกโซนไหนยังไงก็จะไปจนถึงขั้นตอนที่6เลยฮะ กรอกรายละเอียดและจำนวนที่นั่งที่ต้องการนะ ก็มีเบอร์โทรศัพท์กรอกไป นะแล้วก็ไปรับบัตรนะ
ค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนการจองฮะแล้วก็เจ้าถิ่นคุณ เนวินชิดชอบปีนี้ชุดแข่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นแบบนี้ฮะ
สีเหลืองเหรอ
สีเหลือง
อ๋อ
ชุดทีมเยือนชุดเวลาไปเยือนนะ
ค่ะ
ให้มันรู้ซะมั่ง
นี่อุ๊ยโอ้โฮรูปนี้เข้มแข็งมาก <laughs>
นี่เลย นี่ เป็นไงล่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมฮะ